ลักควายไทยมันครับเบิ่งกำไรเก่ามาหน้าหลังข้ออ่องเอิกบักเท้าผูกโบ ตาแต้มแก้มจ้ำสิว่าแม่นบ่พ่อบัดนี้
ที่ว่าให้ฟังครับ
เอาว่าให้ฟังเบิ่งแหน่
หามีผู้เนี่ยอยากได้
เอาคันสมัยตะกี้เขาเอากันเป็นนั่นพุ่นเด้ล่ะ
ครับแมนครับแต่เป็นตัวเป็นล้านกับซ้ำกันนี่ละครับ
อันแล้วแต่ตัวเป็นล้านกันซ้ำกันนี่แหม
ครับ
โอ้ยเสียงคือจำแท้พ่อ
ตอนนั้นครับเมื่อนี้อากาศดีตัวครับ
ยังว่าเสียงดีให้ป้าดโธ่มันสิบ่นำเฮาซะติฝน
เปิดปฐมมาเลิกมาอีหลาขึ้นมาพี่
โอ้
มาแม่
พุ่นละเปิด พุ่นโอ้ยบรรยากาศเป็นแต่ไทยมิวสิกเนาะพ่อเนาะ
มาแล้วครับ ครับผมครับ
กกตันแหมพี่น้องเฮานี่สุดยอดอีหลีให้มาเข้าเรื่องของเฮาบัดนี้ นั่นหยังครับพ่อนี่ทางใดนี่
ครับอันนี้เป็นควายสายบ้านเฮาเนี่ยแหละครับพัฒนามาหน่อยหนึ่ง
ควายบ้าน บ้านนี้ลูกเพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับ
ลูกเพิ่นว่าเป็นหลานสิงโตผู้เวียงพะนะครับ
หลานสิงโตผู้เวียง
บ่แม่นลูกสิงโตเด้ครับแม่น
พ่อเพิ่นนี่เป็นลูกสิงโตผู้เวียง
ครับผมแม่นครับ
โอ้ บ้านนี้แม่เพิ่นใส่หยังไปนั่นในท้อง
แม่เพิ่นก็ใส่พอทับน้ำบ้านคือกันครับ
ใส่ไผใส่บักนั่นติ
2,000 ใส่บัก บัวครับบ่แม่นตัวนี้ครับผมครับผมใส่ของสายกล้วยน้องบัวพะนะครับ
โอ้ติ โอ้ลูกกล้วยหนองบัว
ครับผมแม่นครับ
ใส่ลูกกล้วยหนองบัวไว้แต่ว่า
ครับ เ
คือพ่อนั่นพ่อทับนี่เป็นลูกกล้วยหนองบัว
ป็นลูกกล้วยน้องบัวครับรุ่นหลานแล้วครับอยู่ในท้องนี่ครับตัวนี้
ครับผม อ๋อเพิ่นทับเท่าใดล่ะพ่อ
เพิ่นทับว่า 2,500 พะนะครับ
โอ้ทับ 2,500 โอ้ลูกแม่เด้พี่น้องเฮามันจักเดือนแล้วพ่อ
ครับผม ครับตัวลูกแม่ได้ 7-8 เดือนแล้วครับ
7-8 เดือนเนาะ
ครับผม
ห่วยมาควายน้อยหลายแท้เนาะมันมาเป็นตาได้หมดแถวบัดนี้เบิ่งได้แม่ล่ะพี่น้องเฮา
มวนเลยครับเมื่อนี้
อากลากอยู่แม่ <laughs> มาเบิ่งแม่นี่ พุ่นกำไรเก่ามาหน้าหลังเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเขาเราคืองามแท้พ่อ
เขางามครับเปิดดี
โอ้ควายเขางามเด้อพี่น้องเฮานี่เออนี่เขาขั้นซ้อนแม่เราได้ลูกจักโตแล้วครับ
แม่เล่าลูกที่สองครับผม ลูกที่สองอยู่ในท้องนี่ครับ
โอ้โตที่สองในท้องนั่นลูกโตที่แรกเพิ่นติเนี่ย
แม่นครับ แม่นครับลูกที่แรก
โอ้ไล่มาแน่ๆครับมัน
ไปอีกหน่อยๆมาให้นะครับ เอาเพิ่นมาเฮี้ยงแม่เพิ่นนะว่าได้ผูกเสียกเราเลยไปหาหมู
โอ้เนาะครับ
ครับ
นี่ย่างผ่านกล้องไปนี่เขาเจ้าให้กันเท่าใดเนาะถ่ายหนังนี่ <laughs> เออนี่เนาะลูกสาวเนาะพ่อนี่7 เดือนว่าติ
<laughs> ยศยศ ครับผม 7-8 เดือนแล้วครับ
7-8 เดือนเป็นหลานสิงโตผู้เวียง
เป็นหลานสิงโตผู้เวียงครับ
หลานสิงโตผู้เวียงนะครับผมมีนางน้อยนี่กำไรงามๆนี่มาล่ะมากำไลเก่ามาหน้าหลังเลยครับพี่น้องตัวแม่เด้พี่น้อง
ครับผม ครับ ตัวแม่ครับบ่ทันได้คน
วันนี้แม่เพิ่นก็ใส่ไว้แล้ว2 เดือน
ครับผมแม่นครับเข้าแล้วครับ
เดี๋ยวพี่น้องผมบ่ได้เว้าดูหรอกเด้อเห็นว่าขวัญหาบแอก ขวัญหาบแอกขวัญหาบแอกแล้วก็จอมหาบเงินหาบทองขวัญตกสวง พ่อ135บ่พ่อ
ประมาณนี่แหละครับ
ประมาณนี้
135นี่ประกันไว้รถครับ
ประมาณ135เนาะ
ครับ135 36 อยู่ครับ
บวกลบเนี่ยกับมาวัดเอาไม้บรรทัดไผไม้บรรทัดมันครับพี่น้องคันซีเรียสเด้อ
แม่นครับ ตัวอ่างใหญ่ดีครับผม
เอาเท่าไหร่ล่ะพ่อ
ตัวนี้ผมว่าไว้ว่าอยากได้59,000ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ทั้งแม่ทั้งลูกครับผมร่วมส่งให้เลยครับครับผมแมนครับ
2 บวก 1 นี่เนาะ 2 บวก 1แม่เราอ้างแต่เด้พี่น้อง พุ่นล่ะ แม่เราอ้างเด้พี่น้องพุ่นขวัญสองทางสองดอก ขมวดเป็นหางหงส์ เยี่ยวเป็นนกยุงลำแพนพุ่นโอ้ โคตรโพ่เนาะพ่อเนาะ
ครับผมงามครับงามเป็นตะเลียง
นี่ขวัญหาบแอกสองดอกซ้ายขวาเลยครับพี่น้องเฮา
อย่าลูก
เป็นถุงยามเลยไหมเป็นสายสะพายเลยไหมครับพี่น้อง
กฐิน กฐินกฐินยืนดีๆลูก
โอ้แม่กฐินติ
แม่กฐินครับผม
เบิ่งไทยแม่เราหางยาวขวาดีๆเลยพี่น้องเฮาพุ่นล่ะ
กฐินกฐินยืนดีๆลูก เราอยากตื่นกล่องจังน้อยล่ะแล้วคนบ่ค่อยจับดู
โอ้นี่พี่น้องสองกิมเด้อพี่น้องเฮา ไฟป่าบ่เคยมีคนมาจัด
<laughs>
เอา 59ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าเรา แมนครับผมแมนครับ
59เด้อพี่น้องเด้อแม่
59 ครับผม
อ่างๆใหญ่ๆเลิกๆจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ มักพอหลอดไปใส่พอหลอดมักพอโตไปใส่พอโตครับพี่น้อง ได้หมดคือสิให้ แต่ว่าบัดนั้นก็มาทับบักนั้นก็ได้นั่นลูกเงินอุทัยเลยน่ะ
แต่บ่ไก่มาทับเพชรอลังการก็ได้ครับ
เพชรอลังการนั่นเห็นบ่นั่นพุ่นล่ะบักยักษ์
<laughs>
<laughs> เอา59คุยกันได้เนาะพ่อเนาะ
59คุยกันได้ครับผมคุยกันได้นิดน้อย
นี่เด้อพี่น้องเด้อ 59 ให้เบิ่งคักๆเลยครับนี่
ครับผม
พ่อเนี่ยจูงแม่เราอ้อมจักบาทนะครับ
มาลูกมา
จูงนี่เด้อพี่น้องเด้อ
กฐินมา
เบิ่งแม่เราเด้อพี่น้องพุ่นกำไรเก่าหน้าหลังมาเลยครับพุ่นล่ะงามครับพี่น้อง นี่ล่ะแม่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องพอดีลูกสาวเพิ่นก็บ่ขี้ไล่เด้นั่นน่ะ
ครับ เนื้อหนังดีครับ
59,000คุยกันได้เนาะพ่อ100 โลคือเก่าเนาะ
ครับผม 100 โลส่งให้ฟรีคือกันครับ
ตัวกำไรงามๆเด้อพ่อพุ่น
งามครับจ้ะ
ลูกบักเพชรติบัดนี้
ครับลูกเพชรครับผม
ใส่บักเถือกน้อยเนี่ย
อันนี้ครับผมลูกเพชรอลังการเลยครับ
ตัวนั่นเด้นั่น
ตัวนั้นกับลูกเพชรอลังการด้วยกันครับ
โอ้มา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 แม่มามาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
ทั้งตัวละแมม มาลูกมา
มามามาแม่มา นี่แม่นี่ก็เขางามงามครับพี่น้อง
ดอกไม้ดอกไม้ เดี๋ยวถ่ายก่อน
จะไปเลี้ยวเบื้องหน้ามันพ่อไปแม่โอ้แล้วนั่นนี่ลูกเพชรอลังการเด้อพี่น้องเด้อทั้งตัวแม่ตัวผู้นี่
ครับ มาดอกไม้มาลูก
นี่ หลานปูเงินอุทัยหมดเนี่ยนี่เนี่ย ทั้งสองตัวเลยแต่ว่าตัวเถือกอันนี้ลูกเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ลูกเพิ่นนี่แม่เขาควายเขางามครับพี่น้อง นี่เขางามนั่นเห็นบ่นั่นเนี่ย นี่ควายเขางามเขาขั้นสั่งแล้วก็ ล่มลงเล่ๆลงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อกำไรเก่ามาหน้าหลังแม่ให้ลูกจักโตแล้วพ่อ
ลูกตัวที่3อยู่ในท้องครับ
อ้าเบิ่งกำไรเก่าแม่
ยังสดๆอยู่ครับ
กำไรเก่าหน้าหลังพ่ออ่อง
ผมเพชรอลังการครับ
เนี่ยครับพี่น้องพ่อมันนี่ <laughs> นี่ลูกเงินอุทัยนี่ <laughs>
มาลูกยืนดีๆยืนดีๆ
แม่เราสูงพ่อ132 33บ่พ่อ
เอ้าแม่เล่าวัดได้136บวกเลยครับแม่นครับผม
เนี่ย วัดได้136เนาะ
ครับผม
เขาแม่เรางามงามเด้พี่น้อง โอ้ยมักกำไรหน้าหลังให้พี่น้องลูกก็กำไรหน้าหลังแม่งฝนมาแล้วพ่อ บัดนี้เราได้ลูกยักโตแล้วครับ
นี่ ลูกเล่านี่ตัวที่3ก็อยู่ในท้องคือกันครับ
ตัวที่ 3ในท้องนั้นตัวที่2ตัวที่3 ใส่ไผ
แม่นครับ ใส่เพชรอลังการคือกันครับ
เพชรอลังการคือเก่าเนาะโอ้มันกินรวบเลยเว้ยหมอนี่แม่
ครับผม ได้พอพันธุ์ประจำคอกเลยครับตัวนี้
เนี่ย <laughs> กินรวบเลยพี่น้องเฮาเขาบ่มีพลาด
เขามีผัดครับเพชรอลังการอายุ
ครับผม เอาเท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้เปิดไว้69,000 บาทครับ
69,000 2บวก 1นี่เนาะ
2 บวก 1ครับผม
69,000เพชรอลังการหลานปู่เงินอุทัยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมตัวเง่าดีครับเดี๋ยว
นี่ มันงามแหมพี่น้องมันกำไรเก่าหน้าหลังเขามางามงามครับพี่น้อง
ครับ
สวยงามเลยเด้นี่
เป็นพ่อพันธุ์ได้ครับ
แม่ก็เหย้าอาดลาดนะครับผม เลี้ยงดีๆบำรุงดีๆเป็นพ่อพันธุ์ได้เด้อพี่น้องเด้อ ห่วยฝนมาคือมาเนาะบ้านพ่อห้ำซุ่มร้อยกระทงในแม่เนาะมืออื่นเนาะ
ฝนลิ้น ครับ แม่นครับ
<laughs>
แต่ว่ามาต่อเสร็จนี่ฝนห้ำทุกครั้งเลยครับฝนลิ้นตัวเทียเดี๋ยวงวดก้อนกระทงที่ตกเดี๋ยว
แม่นว่าโอ้เราบักเพชรอลังการนี่มันดันอีหลีได้ดิ <laughs> เนี่ยพี่น้องเอาให้เบิ่งงามๆจูใจเลยครับพุ่นเขาแม่ก็งามๆเด้พุ่นล่ะพุ่นล่ะ
ครับ ครับ
เขางามเด้อพี่น้องเด้อ
เขาเปิดดีครับ
หน้าสวยแล้วก็ มีขวัญสายสะพายคือกันนะครับขวัญสายสะพายขวัญตกสวง แล้วก็ ขวัญเอกมงคลดอกหนึ่งขุนกำไลเก้าหน้าหลังไปยืนเฮี้ยงพอเพิ่นโอ้ยโพดให้เนาะ เอา60,000เท่าใดก็พอ
ตัวนี้เอา69,000ครับ
69,000คุยกันได้คือเก่าเนาะ
คุยกันได้คือกันครับผม
พี่น้องเฮาคุยกันได้เด้อให้เบิ่งคักๆครับ โอ้พ่อแม่ลูกมันคืองามแท้ล่ะเฮ้อพุ่นล่ะ โอ้ยพุ่นล่ะ พุ่นล่ะพุ่นล่ะสวยงามเลยครับพี่น้องเฮา69เนาะพ่อเนาะ
ครับผมจังน้อยหลังจากคนถามราคามาหลายครับ
ถามหลายแล้วอันบ่พ่อนี่
เมื่อ ครับมีคนจัดมาหลายแล้ว แต่ว่ากะหังบ่ทันยืนยันบานนี้ที่ยืนยันให้เพิ่นฟังว่าราคา
พี่ อ๋อแต่ว่าตอนนั้นเฮาทายเฮาบ่เคยเปิดเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็โทรมาถามแล้ว
โทรมาจัดแล้ว
แล้วก็ให้แล้วพร้อม
ให้ไว้อยู่ครับ
ให้ไว้อยู่แต่ว่ามันบ่ทันแน่นเนาะ
ครับผม
บัดนี้มื้อนี้สิว่าเนาะ
ครับแม่นครับ
เดี๋ยวผมขอบอกด้วยผมเบิ่งไทยมาเด้อพี่น้องผมขอบอกว่า บักเพชรอลังการนี่เป็นลูกเงินอุทัยตอนนี้มันสูง160ครับพี่น้อง
ผมสูง165วัดเบิ่งเลยครับ
เนี่ย
เนี่ยครับยืนเฮี้ยงกันเลยครับ
มันซ้ำตาพ่อเชิด
ครับ
นี่ให้เบิ่งทั้งหน้าครับพี่น้อง นั่นเด้อพ่อเชิดสูงเอาถอดหมวกออกพ่อเชิดสูง 165บักเพชรอลังการนี่สูงประมาณ162ครับพี่น้อง
ครับ แม่นครับ
ประมาณ162นะครับผม แล้วจักปีแล้วพ่อ
ได้5 ปีครับที่เขาหาเต็มที่เขา5
5 ปีแล้วก็ผลงานมัน
ปีเต็ม
เท่าใดแล้วก็พ่อผลงาน
ผลงานเราเป็น30แล้วครับผม
ที่แน่ๆเห็นอยู่นี่แหละพี่น้องสองตัว
ครับ แม่นครับเป็น 30 อยู่ครับ
<laughs> เห็นอยู่นี่แหละสองตัวบาดนี้พ่อมาอยู่ทั้งหน้ามันให้มันยกขึ้นดีๆคือยังเขาเจ้าถ่ายรูปเบิ่งแน่ครับพุ่นล่ะ เด้อพี่น้องเด้อพ่อเชิดสูง165เนี่ย เพชรอลังการ100ประมาณ162นะครับพี่น้อง แต่ว่าถึงแท้160
ครับ
เพราะว่ามันเพียงตาผมนะครับมันจังได้ก็ถึงนะครับ
เพียงครับแม่นวัดก็ได้ถึง 160
ครับผมพ่อเชิดก็เพียงตาพ่อเชิดแล้วเดี๋ยวนี้นะครับพุ่นล่ะ
ว่า
เพราะหันเฮาบ่เคยว่าจักเที่ยเนาะพ่อ
ละ ครับผม
โทรมาถามผมคือกันเด้
ครับ
ผมก็ว่าสิผมว่าสิว่าไปอยู่
<laughs>
<laughs> ผมว่าสิว่าไปอยู่นะครับผม
ครับ ว่าสมทำใดให้มาชมตัวจริงน้ำเลยครับ
นี่พี่น้องเฮาพ่อเชิดสูง165เด้อนั่นน่ะ เนี่ย เราเป็นลูกเงินอุทัยแท้ๆเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ลูกเงินอุทัยเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยมันครับเบิ่งกำไลเก่ามาหน้าหลังข้ออ่องเอิกบึกเผาผูกโบ ตาแต้มแก้มจ้ำ เขาขั้นซ้อนใหญ่รวบรอสิว่าแม่นบ่พ่อบัดนี้
สิว่าให้ฟังครับ
เอาว่าให้ฟังเบิ่งแหน่
ห้ามมีผู้นี่ อยากได้3 ขีดกับ 50,000
350,000ครับพี่น้อง
ครับผม 350,000 ต่อรองราคาได้ครับ
350,000ต่อรองราคาได้
ครับผม
ครับผม เอ้าคันสมัยตะกี้เขาเอากันเป็นนั่นพุ่นเด้ล่ะ
ครับแม่นครับแต่เพิ่นตัวเพิ่นเป็นล้านก็ทำกันนี่ล่ะครับ
อันแล้วแต่ตัวเป็นล้านก็ซ้ำกันนี่แหม
ครับ
ตัวละ 2 ล้านก็ตัวน้อยก็นี่แหม
อันนี้ เอาไปทับเอาลูกเพิ่นได้หลายๆนี่ก็โอ้ยโอ่เคแล้วครับ
แม นครับ เอาไปแม่คันว่าบ่มักซื้อเพ็ชรอลังกาลนี่
ครับแม่น
เอาไปเปลี่ยนซื้อนี่ตีตาฟาร์มในจักหน่อยนี่แม่นบ่พ่อ
ครับผม
ห่วย
รับประกันพันธุกรรมครับ พันธุกรรมออกมาดี
พี่น้องบิ๊กเบิร์ดแหมพี่น้อง
<laughs>
บิ๊กเบิร์ดก็ลูกเงินอุทัยแหมอันนี้ก็ลูกเงินอุทัยแหมแม่นบ่พ่อ
ครับผมแม่นครับ
ได้ฟังเป็นบุญหูแล้วเด้อพี่น้องเด้อ 350,000 นะครับผม
ส่วนหลายลูกเงินอุทัยใส่นี่มีแต่ราคา50
แม่นครับ
40กว่า50 ครับผมแม่นครับคนไปเปิดนำตลาดก็มีแต่ 4-5 หมื่น5
แม่นครับ แม่นครับ
แสนครับ
แม่พี่น้องอันเบิ่งอยู่กล้องผมแต่ว่าคันเพิ่นไปถ่ายเป็นฉากขึ้นปกในจักหน่อยนี่มันสิไปกว่านี้เด้
ครับ
350,000 เนาะพ่อเป็นบุญหูเลยเนาะ
ครับผม ครับผมแม่นครับ
คุยกันได้เนาะ
คุยกันได้คือกันครับ
เราผลงานเขาเป็นที่ประจักษ์หลายตัวอยู่นี่ก็สองแล้วพี่น้อง
อยู่นี่สวงอยู่ในหมู่บ้านนี่โดยเฉพาะในหมู่บ้านนี่ถ้านับรวมแล้วตามเขียนไว้ก็ ประมาณ16 17ตัวนะครับแต่ในหมู่บ้านเดี๋ยวนี้
เฉพาะหมู่บ้านเฮาเนาะ
ครับแต่เพิ่นเอามาทับน้ำนี่ก็รวมแล้วมันก็เกือบ30พุ่นละครับ30 กว่าอยู่ครับ
ครับผม ครับผม พุ่นพี่น้องเฮา
ที่เห็นเป็นผลงานตัวผู้ที่ ได้มาประมาณ8-9 เดือนแล้วก็มีครับผม
มันอยู่น้ำพอเชิดซื่อๆพี่น้องมันไปอยู่ฟาร์มใหญ่มันตัวสูงกว่านี้เด้
<laughs> ครับผมเพิ่นได้ใส่บักแม็ก77ติหรือบักหยังก็ครับบัก77
ครับผม ใส่777เข้าไปนี่กินกล้วย
เอ้ ย
จักมื้อละหวีนี่
ครับผม
มันสิเป็นแนวใหม่เลยนะพี่น้องเฮามันมีทริคอยู่เด้พี่น้องแต่ว่านี่ธรรมชาติยังขนาดนี้นี่เอา
ครับอันนี้ธรรมชาติสั่งให้เราเลยครับนี่
35เนาะพ่อเนาะ
ครับผมแม่นครับ
คุยกันได้เนาะ
คุยกันได้ครับผม
100 โล
100 โลครับผม
คือเก่า
ครับผม
ครับผมพี่น้องเฮาเพ็ชรอลังกาลเด้อ160 เส้นนี่บ่มีพลาดครับพี่น้อง
ครับ
แม่นพลาดก็บ่โอ้ย เราเพียงตาพอเชิดแล้วแหมสิว่าจั่งใดซั่นน่ะ
แม่นครับ ผมว่าท่านเหลียวเบิ่งครับผมเหลียวบ่สอดนะครับยามผมบังอยู่เนี่ย
ครับแม่นครับนี่เด้อพี่น้องเฮาเพ็ชรอลังกาลเด้อ 350,000 คุยกันได้เนาะพ่อเนาะลูกเพ็ชรอลังกาลนะครับอันตัวนี้จักเดือนแล้วก็พ่อนี่
ครับผม ตัวนี้บ่มันหาติ
ตัวนี้เป็นลูกแม่นั่นแม่นบ่
แม่นหาโอ้ตัวนี้สองติ
2 เดือนกว่า
โอ้ตัวนี้2 เดือนกว่าตัวนั้นเท่าไหร่ก็บอกผิด เดือนกว่าติโอ้ยบางหันบอกผิดบอก3
โอ้เดือนกว่า
เดือนหรอ
ครับผม ตัวนี้
ตัวนี้ที่เขา2 เดือนครับตัวนั้นที่เขา3
ตัวนี้สิเข้า2 เดือนตัวนั้นสิเข้า3แต่ว่าตัวนั้นเป็นลูกแม่ไกลๆพุ่นเนาะ
เนี่ย ครับผมแม่นครับ
นี่เด้อพี่น้องเด้อลูกเพ็ชรอลังกาลเด้อ แก่ได้เด้อพี่น้องตัวนี้เดือนกว่าเด้อ
เสียไหมครับแม่ลูกของแม่ดอกไม้นี่
เนี่ย เดือนกว่านะครับพี่น้องตัวนั้น2 เดือนกว่าลูกเพ็ชรอลังกาลนะครับผมนี่อันนี้บักเตือกน้อยอันนั้นตัวแม่นะครับผมแม่เพิ่นอยู่ไกลๆพุ่น นะครับผมนี่ก็คือตัวอย่างนะครับพี่น้องที่เห็น นะครับ จะ
เขาหางดีเป็นไหมครับ
คันพี่น้องว่านี่ก็มาเบิ่งอยู่คอกก็ได้นะครับผมแต่ว่ามื้อนี้บอกให้ฟังแล้วเด้อเพ็ชรอลังกาล เป็นไดพ่อได้ไปตลาดบ่เดี๋ยวนี้
มีผลงานครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปครับผม
เออบ่ต้องไปหรอก
มันเป็นจั่งใดผู้ครับไปตลาดก็ได้มันเสียใจบ่ได้หั้งเที่ยก็ได้
<laughs> เอา มีหยังก็เอื้อนหาก็มาเยี่ยมมายามกันคือเก่าเนาะ
ครับ ก็มาครับ ครับผม
ครับผมตอนนี้บ่ได้อยู่นำกันแล้วเด้พี่น้อง
บ่ได้อยู่นำกันแล้วอยู่ไกลกันเปิดตลาด
<laughs> อยู่ไกลกันแล้วแต่ว่ามาคือเก่า
เปิดตลาดกันครับผม
อยู่ไสก่อบ้าน
อยู่บ้านค้อตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทร 0619434598 ครับผม
โอเคครับพี่น้องเฮาจังมาพ้อกันใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ